้าไม่เคยบังคับใจมารันมาให้มารักข้าคนยักษัตริย์แสงนินไม่จะเป็นต้องบังคับใจหญิงใดทั้งนั้นแต่ท่านคงจะไม่รู้ว่ามารันมารักกับติดสามาก่อนข้อนั้นข้าไม่ถือหรอกมารันมาเล่าให้ข้าฟังแล้วความรู้สึกที่เกิดกับติดสามันเกิดจากความว้าเหวต้องการที่พักทิงใจ แต่พอได้พบข้ามารันมาก็ได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงเป็นอย่งไงไและยอมเป็นเจ้านางของข้าข้าถือว่านั่นคือคำสัญญาที่สำคัญที่สุด เฮ้ยถึงเวลาทำงานให้คุ้มกับระกาศที่หายใจได้แล้วนางแม่เท่าเฮ้ย, <c oughs> ย,ยจะจะให้เธอทำอะไรอีกมารันมาแกต้องทำให้มารันมามันจะเป็นจะตายให้มันขั่งเพื่อหาแต่เจ้าแสงมินแต่วนที่ค้าทำมันยังไม่เสื่อมเลยนะท่านแต่กูต้องการให้มารันมามันเป็นบ้าทุรนทุรายอยากไปกับเจ้าแสงมินวันนี้เดี๋ยวนี้ ใครหน้าไหนก็ห้ามมันไม่ได้ออหรือจะตายทุกทำทำให้สำเร็จ <t ık> เร็วๆด้วยก่อนที่ปัันมามันจะตามกูกับแม่ <t ık> ไปถามลูกทั้งหมดท่านไปแต่ที่นี่ก่อนเถอะเจ้าปันันข้าจะเฝ้ามันทำพิธีที่นี่เอง ส่งู้วัดใจมะรันมาถ้ารักท่านเจ้าแสงวิ่งข้าจะไปอยู่กับท่านยุติธรรมที่สุดก็คือเราต้องฟังจากปากของมะรันมาเองว่าจะอยู่หรือจะไปทุกคนจะได้ฟังกันชัดๆมารันมา เต็มใจที่จะมอบกายมอบใจมอบความรักให้กับข้าเพียงคนเดียว

แล้วเกินพี่ชายนอ่อยไม่ไหวแล้วเราได้ตัวมันมาจากวิหารร้างมันกำลังทำพิธี ข้าถามว่าเจ้าทำอะไรน้องค่ะใครเป็นคนบงการที่แกทำชั่วกับมารันมาข,ข้าข้าจำไม้คนของเจ้าปันแสงฟ้องมันตอนทำพิธีที่ปันแสงเองหนี่ที่ทำเรื่องน่าละอายแบบนี้เจ้าบันแสง พูดไปให้หมดเลยนะถ้าอยากมีชีวิตอยู่มีใครเห็นเรื่องชั่วช้าทั้งหมดนี้บ้างนี่เจ้าเมีนช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยช่วยข้ด้วยนะปล่อยข้านะอย่าแก่ผ้าปล่อยข้าอย่าเอาเสน่ห์เสน่ห์มาเปื้อนข้านะช่วยข้าด้วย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 ได้ข้าจะช่วยเจ้าเอง ช่วยกันด้วยนะช่วยกันด้วยเจ้าปรลาดมาเอามันไปขังเถอะถ้าทำมันน่ากลัวมันเป็นอะไรมันโดนพิษโดนพิษ โดนที่อะไรโดนได้ยังไงรีบพาไปหาหมอหลวงอย่าให้มันตายนะข้าต้องรู้ให้ได้ว่ามันทำงานให้ใครม,มรณะม,มรณาอยู่ที่ไหนรีบพามรณาไปขับไล่สิ่งสกรปรกที่หอขวัญเมือง ไม่มีคนไหนเลวเท่าเจ้าสองคนแม่ลูกอีกเขาจะฆ่าเจ้า มาตถามหันลันมาให้เร็วที่สุดไม่มีใครรู้ว่านางหายไปไหนเราก็พาน,นางไปที่หอขวัญเมืองเมื่อยางนั้นมนู์ของนางไม่เท่าจะฆ่ามันลันมาเฮ้ยเขาไปยุ่งทำไมอีกดาบเดียวไอ้สาวกลายเป็นผีแล้วข้าต้องการติดสาต้องการมันทำไมได้ยินไหมนางแม่เท่ามันตายแล้ว ทุกอย่างที่เราทํามาทั้งหมดมันฟังพินาดลเราหมดแล้วีิสามกลับไปหามารันมาีิษาไม่มีวันกลับมา,าแม่มารันของข้ามาลันศรีพิษยาลุ่นจากมือข้าไปแล้ว หัวใจของเราจะเป็นของกันและกันตลอดไป